ดีนานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เช่นเคยครับออกตกปลานะครับ จังหวัดนครนายกครับ ตอนนี้แวะเติมมันนะครับนี่ครับนานๆเพิ่งมาถึงเหมือนกันนะครับผม นากึ่งนะครับ แวะเติมลมนะครับนี่ครับเติมมันแถวคลอง13นะครับผม ลำลูกกานะครับ ยังขี่อีกไกลนะ <laughs> ว่าจะไปองครักษ์นะครับ ตอนนี้6 โมงเช้านะครับอากาศดีมากครับทุ่งนา พร้อมยัง โอเคครับเดี๋ยวขี่รถกันต่อครับ ครับผมก็มาถึงหมายแล้วนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ เจอน้าเขาพอดีนะครับกำลังตกปลาอยู่เพิ่งได้ตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ เดี๋ยวดูปลา
คุณยอมมาตีได้ไม่กี่ไม้
เดี๋ยวดูปลานะเขานะครับ อ๋อ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม
เออเหรอ เออพวกพี่เขามาตีปลากันอ่ะตีเปล่าออกมาตีเปล่า
ครับ แต่ของนานะครับ
นะ
นี่
อ๋อหนูเดิ
มาถึงหมายครับ
นออกมาเลยป๋ารออยู่ตรง
หมายสวยมากนะครับผม นี่เดี๋ยว
เออ
เตรียมตัวนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว
เออ
หาปลานะครับปลา ทำกับข้าวตอนเที่ยงนะครับ <laughs> ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยว จะได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยว ไปดูกันครับผม โอเคครับหมายหน้านะครับ กบยางศรพิษนะครับ ลองตรงนี้เลยครับ ดักกัด โอ้ สวยๆเลยเท่านี้ <laughs> โอ้ยใช้สายปานนะ นี่นะครับ ตัวแรกมาแล้ว กัดเป็นกบยางศรพิษครับสีเหลืองเต็มปากเลยครับไซส์ไม่โตนะครับ ช่อนนานะครับไซส์ป๊อกๆครับผม นี่ศรพิษ สีเหลืองนะครับเต็มปากเลยนี่ครับสภาพหมายเป็นหมายนานะครับนาน้ำท่วม นี่ครับ ไล่ตีนะครับ มีช่องตรงนี้นะครับ ลองตีดูกัน ได้เรื่องครับ กบยางศรพิษเหยื่อจากค่ายจำนะครับผม หมายนั้นเป็นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใบสปินใบเคาะนะครับเราปลาได้ดีครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับตัวนี้ ได้หนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวทำกับข้าวกลางวันนะครับ โอเคครับฝากด้วยศรพิษสุดยอดครับครับผมพอดีน้าก็โดนเมื่อกี้นะครับ ผมเพิ่งงัดขึ้นมานะครับเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้
ตัวนี้สวย
เพิ่งงัดขึ้นมา
น้ำเค็ม
โดนแล้วครับไซส์ปลาเค็ม
ไปประเข็บ
นี่ครับเป็นเหยื่อ
ประจำครับ
ออดจำนะครับผมนี่ตัวที่สองของนาเขาแล้วนะครับ ผมเพิ่งงัดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ พอดีนางัดตามเลย นี่ครับสภาพหมายนานะครับ หมายแบบนี้ก็ตีได้นะครับออดจำหาตีตามช่องนะครับผม นี่ครับมีช่องมีต้นข้าวขึ้นนะครับบางๆ โอเคครับ ตัวเล็กได้ตัวยัง ยังเลยโอเคเดี๋ยวก็กัดเดี๋ยวก็กัด <laughs> ครับผมต่อเลยครับ ศรพิษตัวเดิมนะครับ กัดใกล้ๆดักกัดอยู่ใกล้ๆเลยครับ แป๊บนึงนะครับผม ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ แดดกำลังย้อนเลย นี่นะครับเป็นปลาช่อนนะครับ ช่อนนานะครับ สัดเข้าไปเต็มปากเลยครับส่งสายแล้วกอให้ตึงนะครับวัดส่วนกันเลย นี่ครับไซส์อ้วนๆนะครับแต่ไม่โตมากนะครับ ช่อนนาครับผมนี่ครับสภาพหมาย เป็นหมายนาน้ำท่วมนะครับน้ำ ไม่ค่อยลึกนะครับ น้ำน้อยๆนะครับ นี่ครับน้ำเป็นฟ้าๆในเรื่องนะครับผมศรพิษ สกิดเป็นตายนะครับใบสปินใบเคาะเราปลาได้ดีครับผม ตัวที่สองนะครับ ได้ปลาทำกับข้าวแล้วครับ ศรพิษนะครับฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากผมนะเก่งโดนนะครับ โดนเขาแล้ว ได้ปลาทำกับข้าว
เออดีเลยครับ
ใช้สวยเลย
ฝากไว้ด้วยนะครับ
เขียดจำนะครับเดี๋ยวได้ปลาทำกับข้าวแล้วนี่ครับไม้นา โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ ศรพิษตัวเดิม ดูมุมนี้ดูครับ ใสสวยเลยครับ หลุดพอดีแป๊บนึงนะครับ โดนจนได้ ขึ้น มาหลุดบนฝั่งพอดีครับ <laughs> ดีนะไม่หลุดในน้ำ ครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ แป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับ ปลาช่อนนะครับ ช่อนใหญ่นะครับไซส์เป็นโลเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ไซส์อ้วนๆนะครับ ออกเป็น กบยางศรพิษนะครับ นี่ครับ กบยางศรพิษ เหยื่อจากค่ายจำนะครับหมายน้ำเป็นหนึ่งนะครับใบสปินใบเคาะนะครับผม นี่ครับสภาพหมายเป็นหมายนานะครับน้ำนาน้ำท่วมนะครับ ครับผมตีไปฝั่งมุมนี้นะครับน่าโดนนะครับมีปลาขึ้นน้ำอยู่พอดีลองตีดูครับ ในเรื่องนะครับผม นี่ช่อนไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้เป็นโล ฝากไว้ด้วยนะครับ Newกบยางศรพิษ เหยื่อจากค่ายจำนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับผมกับหมายนาครับ ในเรื่องแน่ สุดยอดมากครับผมกำลังเดินออกหมายกันครับ เดินลุยเข้าไปครับไกลมากเลย
วันนี้เดินลุยนะ
ได้กี่ตัวนะเก่ง
โอ้โห วันนี้สี่ตัวครับข้างใน
รวมกัน 4ตัวโอ้เป้งๆเลย
สี่ตัว
ครับ
ในถังอีกสี่ตัวครับ
ทางอีก4เป็น8แล้วนะครับเดี๋ยวอาหารเที่ยงเรา ให้เกือบตอนแห้วแล้ววันนี้
รอแถวครับ
ตัว ตัวเรียกตัว
นี่ไงตัวใหญ่นี่
โอเคครับเดี๋ยวย้ายหมายใหม่นะครับ ครับผม
คนตาคนลือกว่าเนี่ยนะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับเดี๋ยวได้เวลาทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยว ปลารวมก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ
ผู้ใด
ยกถังเลย
ผู้ใดตัวใหญ่กว่าหมู่ขั้วป่าน
ยกถังเลย ยกถังเลยนะเก่งยกถังแล้วก็มาเทเลย
ได้
ว้ายน้องเฟิร์สได้กี่ตัวสวัสดีค่ะ
ตัวเดียวพอแล้ว
ตัวเดียวข้อรอนะครับกับน้าบึงก็
ผม
เพิ่งได้หนึ่งตัวมาสายครับวันนี้
หนึ่งตัวเหมือนกันครับ
ได้เยอะกว่าเพื่อนเนี่ยครับสองคนเนี่ยกดมาเยอะเลย <laughs> ได้เก่งได้กี่ตัวครับ
สี่ครับ
4ครับนานๆก็ประมาณ4ตัวนะครับได้มา
นี่ปลารวมครับ
นักขืมนะครับยังเซียนอยู่เลยครับนู่นนะอยู่ริมคลอง
สอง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 
<laughs> 2 แล้วครับโอ้โห นี่ครับนานๆกำลังเทปลารวมมาครับ
เจอมวยภูทรหน่อย เมื่อไหร่วะ
เป็น10กว่า
โอ้ยลุงนั่นลูกเยอะพ่อ
ประมาณ10 กว่าตัว คือบอยเอาใส่กระสังไว้
นี่เลย
จับใส่กระสังกันนะบึงมันจังเห็นไง
อุ้ยโมแมนเหลียวเบีย
มันมี10กว่าตัวเลย แต่แป๊บนึงครับ
ผู้ใดได้ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ให้ดูมารวม
ไม่
โอ้ตัว
ลง
ขั้วปลาเด้อลุงกึม
มาคั่วปลา
เจ้า
ลงมาแท้แบบนี้แล้ววันนี้เอาไปเฮ็ดหน้าปก
นี่นะครับปลารวม
โอ้ยโทษถ่ายเท่กับมาเท่หมูหัวหัวนี่
ไซส์เป็นโลก็มีนะครับ นี่ครับประมาณ 10กว่าตัวนะครับเดี๋ยว
ที่หน้าปก เอารวม
นับให้ดูนะครับผม
เห็นรวมวะเดี๋ยวมันย้อนไปหน้าปก
โอ เคครับ
เดี๋ยวใช่
เดี๋ยวเตรียมสัมภาระแป๊บนึงครับ
อะไรครับ ผมมีเวลา กี่ตัวครับ ตัวครับ กินบ่หมดแล้ว
เยอะ ของห่อได้เปรียบ
โอ้โห งี้สิข่าวกลับบ้านอย่างเดียวเนาะงืดลายป่ะ มาได้กี่มา
โอ้บวบซื้อแม่งก่อนลูกพี่
ต้มเอา
ได้แบบสัตว์ซื้อมา ไปรอบตัวละหา6,000ตีเกมตีปลาว่าเป็นจริงนะ
เอ้ยที่ว่าเปลี่ยนเนาะ
ใหญ่นะครับผม
มันติดอาจารย์เด้ ฟ้ากับจิ้มซะรถอ้อมไม้นี่ก็ตายพอดีเลย
ความจริงก็คือความจริง
โทษนะ
<laughs> มีส้มตำด้วยนะวันนี้โอเค นี่ครับ
ไม่เกี่ยว เขามาจากโมงครับ เขาก็ไปห้องงัดเลยได้ห้อง
โอ้ดีกินลูกป้องอ่ะ
กินลูกป้องพร้อม
ก็ย้อนเป็นยามนี่นะย้อนเป็นเล่นเร็ว ขี่คอมานี่คอยตีอย่างเงี้ยแตกหนาแตกหนาผมเฟิร์นไปแล้วพอมันเอาขาย่างลงเจอตีเนี่ยลงมาในห้องนั่งตึ้มแล้วนะวันวะวันนี้ ปลากระจังไรอยู่นะ
ใช่ถือว่าซ้อมร้องเฮียสิ
แผนกตำ
จั่วจั่วจั่ว
แน่นะเขามาบึกกล่องแน
โอ้ย่ ไม่เห็นอะไร
คำว่าเสียบดิยันคำว่าเสียบดิ
มุกขี่กูนะ บ่เผ็ด บ่เผ็ด ไม่ได้ตำ
เอ้ยอะไร
ครับผมตอนนี้ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับผม
อันนี้แหละคือว่าเนี่ยว่าเหี่ยว
ต้มปลาเพิ่งเสร็จ
มาครับ
อันนั้นกำลังตักนะครับโอเค
เด้อพี่น้องมาเด้อ
น่ากินมาก
น้องเฟิร์สกินข้าว
ตำแซ่บๆ
ต้มปลาคอใหญ่ ต้มปลาคอใหญ่ ใส่ใบ มา
กินข้ามใหญ่เลยเจ้าอ่ะ
น้ำปลาเลยนะ น้ำปลานิดนึง
อะไร
แต่ลวกน้ำปลาไหม
ผู้สาวเบิ่ง
ปลาใส่ไปในหม้อนิดนึง
เอาเลย
เด้อ
เขามาอาบน้ำเปิดตีได้พอดีแตก มองนางไป หลังบ้านเขาหลังนี้ ที่หน่อยเป็นสาวไหมที่ไปตียิง ตอนน้ำมันลงแหมที่กูตีเขาปล่อยไปปกตินะลงไหมตีอยู่รถแม่น้ำ
ตักหัวเลยจานเอาตักหัวนี่มันจะบ่เละ ตักหัวมันจะบ่เละ
มันเห็นปลากัดปุ๊บมันเอา
กัน
เบ็ดมันออกมาจากนอกร้านเห็นมันตีตี พอเราอีก สาว น้ำบอกว่า ใครเนี่ยอยู่ โอ้ยลมแล้วแม่ตีไปลมแล้วลงอีกเลย
เฮ้ย ครับโอเคครับผมจนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ นี่ครับอิ่มกันทุกคนให้น้องหมาด้วยนะครับ นี่หมาอยู่แถวนี้นะครับน้องเฟิร์สเล่นเกมอย่างเดียวนู่น
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็ช่วยกันเก็บขยะ
เดี๋ยวเก็บขยะนะครับกินข้าวเสร็จโอเค
มาเอานี่มา
นี่ให้หมากินด้วยนะครับผม นี่ครับ
บ้องเขาก่อนนะ
เอาสายไปยังหนึ่ง
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผม อาทิตย์หน้าเดี๋ยวน่าจะมีแมตช์นะครับ <laughs> พิเศษนู่นนะ
นี่ครับสองคนนี้แน่ๆ
ครับน้าบึงครับน้ากึมนะครับ
จะแข่งตกปลากันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ขอลาไปแค่นี้นะครับนี่ครับทีมงานสวัสดีครับนายเอกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับโอเคครับ วันนี้ก็สนุกแล้วเดี๋ยวไปตีปลาต่อช่วงบ่ายครับ สุดยอดครับ